โอ้ยท้องฟ้าก็สวยๆวันนี้
สวัสดีค่ะทุกคนค่ะเช้าวันนี้ก็มาพบกับมามี Oscar เหมือนเช่นเคยนะคะในเช้าวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะเดี๋ยวเรามาดูสภาพอากาศกันอัปเดตกันหน่อยทุกคนค่ะตกยาวยันสิ้นเดือนเลยนะคะนะระวังชาวนาเกษตรกรเตรียมรับมือให้ดีนะคะนะเอ่อชาวประมงด้วยอย่างไรก็ดีเดี๋ยววันนี้เรามาดูว่าจังหวัดใดพื้นที่ใดรับน้ำฝนกี่เปอร์เซ็นต์กันเนาะอ่านะคะจากร่องมรสุมพัดผ่านตอนบนของภาคเหนือนะคะและประเทศไทยตอนบนค่ะทุกคนเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนนะคะ อ่าลักษณะเช่นนี้นะคะจะทำให้ประเทศไทยเรามีฝนเพิ่มขึ้นค่ะและมีฝนตกหนักบางแห่งนะคะในบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคตะวันออกค่ะทุกคนเดี๋ยววันนี้เรามาดูภาคแรกกันเลยนะคะว่าจะได้รับน้ำฝนกี่เปอร์เซ็นต์นะคะเริ่มที่ภาคเหนือค่ะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ค่ะและมีฝนตกหนักบางแห่งนะคะในบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายพะเยาแพร่น่านและอุตรดิตถ์ค่ะอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสค่ะและอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสองถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสค่ะลมตะวันตกเฉียงใต้นะคะความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ต่อมามาดูภาคตะวันออกเฉียงเหนือกันนะคะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ค่ะและมีฝนตกหนักบางแห่งนะคะในบริเวณจังหวัดหนองคายบึงกาฬอุดรธานีสกลนครนครพนมมุกดาหารร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญศรีสะเกษและอุบลราชธานีค่ะอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสค่ะและอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสองถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสนะคะต่อมามาดูภาคกลางค่ะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ค่ะส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ชัยนาทลพบุรีสระบุรีกาญจนบุรีนครปฐมและราชบุรีค่ะอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสค่ะและอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบห้าถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียสนะคะ ต่อมามาดูภาคตะวันออกค่ะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ค่ะและมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดค่ะอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสนะคะและอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบ สามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสค่ะ ลมตะวันตกเฉียงใต้นะคะ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ ต่อมามาดูภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะ ฝั่งอ่าวไทยค่ะ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่ค่ะ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรี นครศรีธรรมราช สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสค่ะ และอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสี่ถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ทะเลมีคลื่นสูงกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ ต่อมามาดูภาคใต้ฝั่งตะวันตกค่ะ ฝั่งอันดามันนะคะ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่ค่ะ ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนอง ตรัง และสตูลค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ ต่อมามาดูกรุงเทพและปริมณฑลนะคะ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า องศาเซลเซียสค่ะ และอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบห้าถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสนะคะ ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ทุกคนค่ะมามีได้นำเสนอจบลงไปแล้วนะคะ ทุกจังหวัดเลยนะคะนะ ทุกภาคเออต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆนี้จากกรมอุตุนิยมวิทยาขอขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ ข้อมูลประจำวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะ อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ชาวนาพี่น้องเกษตรกรนักเรียนทุกคนนะคะ มาอยู่ในที่โล่งแจ้งนะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะคะนะ ระวังน้ำท่วมด้วย วันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้มามี Oscar ด้วยนะคะ หากคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย ขอบพระคุณทุกคนมากค่ะ